ขอเลยถามหน่อย
ตีแล้วไอ้เก้
อยู่ไหม ไม่มีนะ
ทำไม่ได้เลยใช่ไหม อะไรเงี้ยไม่ได้เลยเนาะ
ถ้าไม่แรงตัวนี้ออกทับหนักครับพี่
ต้องยกช่วยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ต้องยกช่วยตัวนี้อีกตัวนึง เดี๋ยวมันจะร่วงกันอีกนะ
ผมกลัวมันร่วงนี่
มันจะร่วงมันจะร่วง
ร่วงทับเลย
เจ็บใช่ไหม ไปจอรอจอรอ